ต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ มาแล้ว ศาลามาถึงแล้วนะคะ โอ้ตองเขียวหมดเลย
ได้ยินเมื่อกี้แอดมินน้อยหยิบให้แอดลอง
4140
แอดมินน้อยรู้ได้ยังไง
ศาลาสามหลังมาถึงแล้ว
ลอง40ใช่ไหม
โอ้สวยมากเลยสวยมาก สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเลขทะเบียน4140 7067 1849เอาทุกอย่างมารวมกัน18 1849
มาดูทะเบียนมาดูทะเบียน
7 7067
ศาลานะคะทะเบียนรถขนศาลา
4140อ้าวให้ดูแล้วให้ดูแล้วนะคะ FC
067 นะคะ
1849
โอ้
นะครับผม
1849นะคะ1849นะคะ
อ๋อตั้งมุมนี้เลยนะเพราะว่าเทพื้นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ศาลาสามหลังนะคะ
อันเดิมเหมือนอันเดิมเลย เหมือนอันเดิมเลยนะคะสีเขียว สีเขียวเหนียวซับ
สีฟ้าเหนือฟ้าด้วยนะคะ
สีฟ้าเหนือฟ้าเหรอ
สีเขียวเหนียวซับค่ะ เดี๋ยวพา FC ทุกท่านดูภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น นี่นะคะ FC มาแล้วบัวชมพูพลอยชมพู บัวชมพูพลอยชมพูและอะไรอีก เพชรชมพู โอ้บัวชมพูพลอยชมพูเพชรชมพู เพชรชมพูนะคะมาถึงแล้วสวยมากเลย
FC มาจอดรถปุ๊บก็มีที่นั่งเลย
นี่ค่ะนะ
ใช่ ก็ดีเลย
นี่นะคะมาถึงแล้วนะคะ
FC
คันที่1 1849นะคะคันที่2 7067 7แล้วก็คันที่3 4140นะคะสวยสวยมากๆเลยค่ะ FC ทุกคน
เลยวันนี้
สายเขียวอ่ะ
ใช่
แอดชัยดูตัวคอยก่อน
เก็บฟืนก่อน
โอ้ย
ข้างก่อนวางไว้นี่เลย
ป้า ฝนจะไม่ตกเหรอครับ
ฮะ ป้าทำงานใช่ไหม
ผมไม่ต้องการฝนแล้วนะ ฝนไม่เอาแล้วน้ำท่วม
อ่า
เอาไว้ตรงกลางนี่แหละป้า
เดี๋ยวเสือ คอยยังไม่ได้เปลี่ยนกางเกงเลยคอยเห็น
เดี๋ยวอะไรเนี่ย
ลุง
ถ้าหากว่าลุงมาตอนนี้
เดี๋ยว
แอน
เนี่ย
เสือ ป้า
ฮะ
ยังว่าจะเปลี่ยนกางเกง
ลูกก็จะยืนเบิ้งกันแล้ว
ลุงช่างบอกว่าเอ๊ะ อะไรนะเสือศาลามาแล้ว
ศาลา
ถ้าเห็นพวกเจ้าวิ่งนะคนจะกลัวพวกเจ้าล้มแล้วก็
FC ดูดิผ้าถุงละยังไม่ได้เปลี่ยนเลยดู
เปลี่ยนได้แค่เสื้อ
โอ้โห
พี่เสือวิ่งมาจากร้านก๋วยเตี๋ยวนะตะโกนเสียงดัง
เข้าคือกันค่ะ
พี่เสือนี่วิ่งอย่าง
เปิดเพื่อน
ไม่คือลุงช่างแกจะรู้ใจพวกเราไงเออเข้าใจปะ
เอ๊ะ
เออ
พอเห็น ตอนแรกเสือวิ่งอ้ออ้ออ้อนึกว่าระเบิดลงหรือ
ผมมาเห็นหนังสือ
แล้วใครอีกแล้วใครวิ่งอีกป้าแล้วใครวิ่งอีก
เปล่า ฮะ แล้วพี่แอนแล้วมีพี่ชัย
ก็แอดมินแนนด้วย
กูไม่บอกก็ไม่เห็นรู้นะเนี่ยกำลังดูที่ร้าน
พี่เสือเห็นเหรอ
ทะเบียนรถ 1849
ก๋วยเตี๋ยวอยู่ ก็ย้ายไม้นะครับเพื่อจะเอาศาลาลงป้าจะให้ลงตรงสาม
4140
ใครย้ายไม้นี้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
อ้าว
ขอย่าน
จด
ขอนใหญ่ๆก็สิบ่ได้ถึงรางวัลใหญ่
นี่ท่อนใหญ่
เอาเลย ถูกรางวัลใหญ่แล้วท่อนใหญ่
อ้าวเสือกับพี่แอนเข้าใจ
รางวัลใหญ่รางวัลใหญ่
ฮะ รางวัลใหญ่รางวัลใหญ่
คนยืนดูรางวัลที่หนึ่ง
ฮะ ป้าบอกว่าความยืนดูรางวัลที่หนึ่ง ป้าบอกแล้ว
ยัง
ไม่เราขอกำลังมาแล้ว
บอกแล้วครับบอกแล้ว
อ๋อจะถูกรางวัลที่หนึ่งเหรออ๋อวันนี้คุณจองแล้วเหรอ
โอ้ดู เดี๋ยวให้เขาไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อน
เจน
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะฮะ
ฮะ มาอีกแล้ว1849ลอตเตอรี่มายืนรอเลย FC ให้ดู
ผมจะขนช่วยอยู่ผมจะลงช่วยอยู่ นี่49 49 เราก็ แล้วก็
กินก๋วยเตี๋ยว
อีคันกลางเจนเอาแล้วคันนั้น40 ไม่
ไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนไปค่อยลง คนยกยังไม่มา
ไปลงอาหารก่อน
ว่าลูกไม่รู้แม่
ไปเดี๋ยวพาไป
อะไรมาอีก 41
อุตส่าห์วิ่งไปเรียก
เอายาย
41มา 41
ฮะ
พาเขาไปกินก๋วยเตี๋ยวหน่อย
อ๋อเดี๋ยวพาไปค่ะ
เพราะว่าที่ใช้ยายเนี่ยยายสวยที่สุด
อ๋อเหรอ
เออ
เป็น
อ๋อ
แผนกต้อนรับ
ถ้าไม่สวยจะไม่
40
อ๋อโอเคโอเคโอเค
นี่ reception
เป็น reception ให้องค์ปู่หนึ่งวัน
อ๋อเป็น reception เหรอ
เออไปเร็วจะมัวถ่ายพาเขาไป
เสือ ป้าเอาหมดทุกเลขเลย
เอาอีกแล้วเหรอ
ฮะ
โอ
เอาหมดเลขทะเบีย้นรถเอาได้ไหม
เดี๋ยวจะขน
พี่แอนมันเหรอ
ผมไม่หนีหรอกผมจะยกช่วยอยู่ให้มันเสร็จภารกิจ
เจ็ดไหมอ่ะ
ฮะ
เอาหมดเลย
แกจะมาเอา 67 ทำไ
แอนเอาทุกเลขเลยเหรอ
เอ้า
ม
เฮ้ย
ตาอ้วนเมื่อกี้เนี่ยต้นโมกมาปลูก609 ต้นนะคิดดู
อ่ะเดี๋ยวไว้ของคอยเดี๋ยวไว้
ครับเดี๋ยวผมจะ
เออ
ออกหมดเลยนะต้นโมกน่ะ
ยกช่วยอยู่
ใช่นี่ไงแอนถึงเอาไงป้าแอนเสี่ยงไว้เดี๋ยวงวดหน้าเอาอีกถ้าไม่ออกงวดนี้
ไปเชิญครับ
ก็นี่แหละคือแรงผลักดันพวกเจ้าใช่ไหม
เอาลงเลยบ่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไปกินก๋วยเตี๋ยว
คนเราอย่าย่อท้อซื้องวดนี้ไม่ถูกงวดหน้าซื้อใหม่
เอาบ่ลง
ใช่ไม่เรามีความทรงจำป้าก็คือเลขต้นโมก
ตามไปเรื่อยๆป้า
เลขต้นโมกมันทำให้เราจำ
49 41ยังไม่ได้เอานะ
คุณน่ะ
40นั่นแหละผม
คุณน่ะคุณน่ะก้าสิบเบิดแพงเลยเนาะ
นะ
เอาผมจะใช้แรงงานช่วยนะวันนี้ผมจะยกช่วยอยู่
หมดแผง
เอ้
อ๋อ
ยเอาไปกินก๋วยเตี๋ยวเลยป่ะ
ผมบ่ได้หนีนะมือนี่
เอออยู่นี่ทั้งวันเนาะ
ครับเสร็จภารกิจนี้ผมจะกลับบ้าน
ตอนนี้ก็
คลิปนั้นก็ยังไม่ลงคลิปนี้ก็ยังไม่ลงนะ
ศาลามาถึงแล้วนะคะค่ะก็
แต่ต้อง
สีสวยมากนะฮะ
โอ้ยอยากให้ป้ายืนตรงศาลาหน่อยป้าขอภาพป้ายืนตรงศาลาตรงมุมนี้หน่อย
เดี๋ยวก็ยืนทีเดียวไม่ถึงทำไมใช้ไฟจังเลยเนี่ยฮะ
<laughs>
เดี๋ยวมันจะได้ยืนมันมีหลายคลิปแล้ววันนี้ฮะ
นะคะ
ยังไม่ได้ลง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสีเขียว
มาจาก
มาแบบสีเขียวเหนียวซับเลยค่ะ FC
ทะเบียนรถนะฮะเริ่มที่นะคันที่หนึ่งนะฮะ 849
นะนี่ค่ะ สวัสดีค่ะคุณไพริศคุณยนยาเลคุณมณีสวัสดีค่ะคุณดาราคุณไพวันเยี่ยมค่ะสาธุสาธุค่ะ มาถึงแล้วนะคะ เวลา เสือเวลา คุณอารีสวัสดีจ้ะเสือเวลาเท่าไหร่ เวลาเท่าไหร่ เวลาที่มาถึง
8.20
8.20 8.20
ทะเบียนรถบอกทะเบียนรถ
ไม่ใช่เวลามาถึง นะ โอ้โห FC เอ้ย
FC ดูนะครับ ใครชอบเลขอะไรก็เอานะครับ
เอาเลย
นะฮะ
สวยมากๆค่ะศาลาใช่ค่ะ
1849 7067โอ้มีแต่เลขดีๆนะเนี่ย
มากดไลค์แล้วจ้าศาลาสวยมาก
414
FC บอกศาลาสวยมาก
4140 บวกกันเป็น9นะ FC
นี่นะคะ 4140นะคะ7067 1849เลขทะเบียนรถนะคะเลขทะเบียนรถตอนนี้ก็ยังไม่ได้ลงนะคะก็คือให้เขาไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อน
ใช่
นะคะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือให้พวกเราลงคลิปก่อน
ให้พวกเราลงคลิปก่อนค่ะ
ลงคลิปแรกก่อน
จ้าแล้วพวกเราถึงจะได้ต่อคลิปใหม่ต่อนะ
ใช่
คนนี้กำลังจะเปลี่ยนกางเกง
ฮะจ้า
เพราะไม่งั้นจะไม่ทัน
<laughs> พี่เน่งเชื่อไหมจะเปลี่ยนกางเกงนะต้องวิ่งแบบ
รีบ
รีบมาเลย
<laughs> รีบมาเลยค่ะ
เปลี่ยนได้แต่เสื้อ
ครับผม
โอ้สวยมากๆเลย
แล้วแอนรู้ได้ไงว่าศาลามาเนี่ย
ลุงบอ
ลุงบอกว่า
กว่า ศาลามาแล้วพี่ กางเกงยังไม่ได้เปลี่ยน
ดูนะฮะชีวิต YouTube
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ชีวิต